ผมอยากให้คุณลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณกำลังเดินอยู่ในทางเดินมืดๆ ที่ไร้แสงสว่างแม้แต่นิดเดียว คุณไม่สามารถที่จะเห็นปลายทางได้เลยจากสายตาของคุณ ทางเดินนั้นว่างเปล่าและเงียบเชียบ ขาของคุณเริ่มที่จะก้าวเดินออกไปอย่างช้าๆ ด้วยความที่ไม่มั่นใจว่าทางเดินที่คุณก้าวไปนั้น ภายหน้ามีอะไรรออยู่ คุณเดินไปเรื่อยๆอย่างระมัดระวัง การรับรู้ของคุณไม่ว่าจะเป็นสายตาและการได้ยิน ไม่สามารถให้ข้อมูลพอที่จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยได้อีกต่อไป จากนั้นก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นที่ปลายทางเดินนั้น เป็นเสียงที่เบามาก แต่เสียงนั้นกลับกึกก้องกังวานภายในหัวของคุณ หัวใจของคุณเต้นเร็วมากขึ้น ความเย็นยะเยือกวิ่งขึ้นตามสันหลังของคุณ ขนตามตัวเริ่มรุกสู้ ขาที่กำลังก้าวเดินอย่างช้าๆ กลับหยุดนิ่งและไม่ยอมทำตามความคิดอีกต่อไป ถ้าให้ผมนิยามว่าความกลัวเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วแล้วก็ นี่แหละครับคือคำตอบของผม ความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่เกิด ถ้าให้ผมนึกย้อนไปถึงความทรงจำที่นานที่สุดของผม นั่นก็คือภาพบันไดภายในบ้านหลังเก่า ผมมองมาจากชั้นบนของบ้านลงไป ด้วยความที่ยังเด็กทำให้บันไดที่กว้างเพียงไม่ถึงเมตร และลึกลงไปเพียงสามชั้น กลับดูกว้างขวางอย่างไม่น่าเชื่อ และความมืดจากชั้นล่าง ก็กลืนกินขึ้นมาเกือบถึงจุดที่ผมมองลงไป ความรู้สึกที่หนักแน่นที่สุดในตอนนั้น ก็คือความกลัวเนี่ยแหละครับ ความกลัวของแต่ละคนมักจะแตกต่างกันไปตามประสบการณ์ที่พบเจอ ไม่ว่าจะเป็น ทานาโทโฟเบีย โรคกลัวความตาย อาโครโฟเบีย โรคกลัวที่สูง หรือแม้กระทั่งความกลัวที่แปลกประหลาด เช่น ไทโปโฟเบีย โรคกลัวรู มิโซโฟเบีย โรคกลัวความสกปรก วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปพบกับความกลัวในมุมมองของผมกันครับความมืดถูกจัดเป็นความกลัวที่เรียกว่า primal fear หรือสิ่งที่เรียกว่าความกลัวขั้นพื้นฐาน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่มีความฉลาดในระดับหนึ่ง จะมีความกลัวนี้ฝังอยู่ในสมองตั้งแต่เกิด เป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการเอาชีวิตรอดของพวกเขา ซึ่งมนุษย์เองเนี่ยก็มีความกลัวนี้มาตั้งแต่เกิดเช่นเดียวกัน ด้วยความที่พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่หากินตอนกลางวัน ทำให้ความมืดเป็นอาณาเขตที่ไม่เหมาะสมในการเอาชีวิตรอด เพราะว่าสัตว์นักล่าหลายชนิด มักจะใช้ความมืดนี้ในการจู่โจมเหยื่อนั่นเอง ในต้นวิดีโอเนี่ยผมก็ได้ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันดี และคงมีหลายๆคนที่เคยได้รับประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกัน แต่มีอีกตัวอย่างที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังกันครับ Phasmophobia เป็นเกมที่ให้เราเล่นเป็นนักล่าผี เป้าหมายของเกมนี้เนี่ยคือการเข้าไปในบ้าน และสื่อสารกับวิญญาณภายในเพื่อเก็บหลักฐาน และไขปริศนาว่า ผีที่สิงอยู่ภายในบ้านนั้นเป็นผีชนิดใด ตอนที่ผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกๆเนี่ย ความรู้สึกของผมที่ได้เปิดประตูบ้านเข้าไปพบเจอกับความมืดมิดภายใน เป็นความกลัวที่ผมไม่ได้สัมผัสมาเป็นเวลานานมาก นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่ากลัวกว่าเกม Horror ทั่วไปที่ผมเคยเล่น นั่นก็คือระบบการสุ่มผีที่มีถึง ยี่สิบสี่ รูปแบบ และความสามารถที่แตกต่างกันของแต่ละตัว ซึ่งการที่เราคาดเดาได้ยากว่าเกมในแต่ละรอบเนี่ยเราจะเจอกับวิญญาณตัวไหน มันได้สร้างความกลัวต่อความมืดและสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ระบบที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยสื่อถึงความกลัวความมืดได้มากที่สุด นั่นก็คือการที่วิญญาณเนี่ยจะให้ข้อมูลของเรามากขึ้น เวลาที่เราไม่ได้เปิดไฟภายในบ้าน ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราต้องอยู่ภายในบ้านมืดๆเพียงคนเดียว อีกทั้งยังต้องพยายามที่จะสื่อสารกับวิญญาณที่อยู่ภายในบ้าน นอกจากนี้ยังต้องสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่พลาดเบาะแสในการระบุประเภทของวิญญาณที่เราได้เจอ และแน่นอนครับ ผีเกมนี้เนี่ยจู่ๆคิดอยากจะปิดไฟใส่เราก็ทำได้เหมือนกัน การที่เราได้ถูกวางไว้ในจุดที่อ่อนแอที่สุดสำหรับมนุษย์อย่างเราเนี่ยแหละครับ คือความน่ากลัวของพาสโมโฟเบีย และความน่ากลัวของความมืด
I'm behind you.
ทะเลที่กว้างขวางสุดลูกหูลูกตาจนมองไม่เห็นชายฝั่ง แสงใต้ผืนน้ำที่ฉายเป็นเส้นเรไร แต่พอคุณมองลงไปข้างล่าง ในท้องทะเลที่แสงไม่สามารถแตะลงไปได้ถึง ก้นบึ้งของพื้นดินนั้น จะมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ หลายคนอาจจะชอบทะเลและมหาสมุทร แต่สำหรับบางคนเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่น่าเกรงขาม และตอกย้ำเราว่า มนุษย์นั้นเปราะบางเพียงใด เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงเคยไปเล่นทะเลกันใช่ไหมครับ ผมเองเนี่ยก็เช่นกัน ตอนนั้นผมได้ไปเที่ยวทะเลกับกลุ่มเพื่อนมัธยมที่หัวหิน เหตุการณ์เนี่ยก็เหมือนกับการเล่นทะเลทั่วไปเลยครับ สาดน้ำเล่น ยืนต้านคลื่นกันสนุกๆ ผมที่เป็นคนว่ายน้ำเป็นในระดับหนึ่งเนี่ย ก็ลองออกไปสำรวจว่าผมจะสามารถออกไปในทะเลเนี่ยได้ไกลแค่ไหน ผมเดินออกมาเรื่อยๆ คอยเช็คว่าน้ำเนี่ยมันลึกเกินกว่าที่ผมจะทนได้หรือเปล่า แล้วความรู้สึกกลัวก็เข้ามาในหัวของผม ผมมองออกไปกลางทะเลที่ว่างเปล่า พอหันกลับมาเนี่ยกลุ่มเพื่อนๆของผม ก็อยู่ห่างไกลเกินกว่าที่ผมจะรู้สึกปลอดภัย ผมก็เลยรีบจ้ำเท้ากลับขึ้นฝั่งอย่างไวเลยครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีความกลัวทะเลเป็นพิเศษกว่าคนทั่วๆไป แต่สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมเข้าใจว่าคนที่กลัวทะเลเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องทั่วไปที่ทุกคนอาจจะได้พบเจอมาก่อน แต่กลับมีบางคนที่โชคร้าย และได้พบเจอกับความน่ากลัวของทะเล ในแบบที่คนทั่วไปไม่มีทางจะสัมผัสมันได้เลย ในเดือนพฤษภาคมปีคศสองพันสิบสาม เรือแจสคอนสี่ได้ล่มลงไปในท้องทะเลห่างจากชายฝั่งประเทศไนจีเรีย ยี่สิบ กิโลเมตร จากนั้นประมาณ หกสิบ ชั่วโมง ทีมกู้ภัยได้พบกับผู้รอดชีวิตคนเดียวจากเหตุการณ์เรือล่มครั้งนี้ คุณแฮร์ริสันโอเคเน่ได้รอดชีวิตด้วยการอยู่ภายในช่องอากาศที่เกิดขึ้นตอนที่เรือล่ม ด้วยความโชคดีของเขาที่พอจะมีเสบียงอยู่ภายในนั้นอยู่บ้าง แต่กลับกัน โชคร้ายที่เขาจะต้องอยู่ในความมืดมิด และไม่มีพื้นที่ให้อยู่พ้นน้ำได้เลยในเวลาสองวันครึ่งที่ติดอยู่ในนั้น ตอนที่กลับขึ้นมาได้ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงความโชคร้ายของเขา และความโหดร้ายของท้องทะเล ตอนที่ผมอยู่ในน้ำท่ามกลางความมืดมิด ผมคิดว่าผมคงไม่รอดแน่ๆ น้ำทะเลก็คงกำลังไหลเข้ามาในนี้เรื่อยๆ แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้น ศพของลูกเรือคนอื่นๆ อยู่รอบๆตัวผม ผมได้กลิ่นพวกเขา และได้ยินเสียงปลาที่กำลังแทะซากศพเพื่อนๆของผมอยู่ เรื่องราวของคุณแฮร์ริสันโอเคเน่เนี่ยนับว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เขารอดออกมาเลยก็ว่าได้ แค่ผมจินตนาการว่าอยู่จุดๆเดียวกับเขา เฝ้ารอการช่วยเหลืออย่างไร้ความหวัง และรู้สึกถึงความอ่อนแอของตัวเอง เมื่อเทียบกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้ คงเป็นประสบการณ์ที่ไม่ขอจะได้รับจะดีกว่า และคุณแฮร์ริสันเองก็คงคิดเหมือนกัน เพราะหลังจากที่เขาได้ให้สัมภาษณ์เนี่ย เขาก็สาบานว่าจะไม่แตะผืนทะเลอีกเป็นครั้งที่สอง จากที่ผมได้บรรยายถึงความน่ากลัวสองอย่างแรกให้ฟังไปแล้ว เพื่อนๆคงจะเริ่มเข้าใจถึงแนวคิดของความกลัวในมุมมองที่แตกต่างกัน ในความน่ากลัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง เรียกได้ว่าเป็นความกลัวที่เป็นรากฐานของความกลัวทุกรูปแบบ นั่นก็คือความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ เรามักจะตั้งคำถามกันว่าทำไมเราถึงกลัวสิ่งต่างๆ และคำตอบสุดท้ายที่เราจะได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือเราไม่รู้ กลัวความมืด เพราะไม่รู้ว่าภายในความมืดมิดนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ กลัวทะเล เพราะไม่สามารถรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลได้เท่าที่ควร กลัวความตาย เพราะไม่รู้ว่าหลังจากที่ตายไปแล้ว เราจะเป็นอย่างไรต่อไป สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ใช้ความกลัวเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย เมื่อเจอสิ่งที่ไม่เข้าใจ พวกมันก็จะวิ่งหนีออกมาให้เร็วที่สุด แต่มนุษย์เนี่ยเราใช้ความกลัวนี้เพื่อเข้าใจและหาคำตอบในสิ่งที่เราไม่รู้ ทำให้มนุษย์สามารถพัฒนาได้อย่างไร้ขีดจำกัด เมื่อเจอกับอุปสรรค พวกเราไม่วิ่งหนีอย่างสัตว์ชนิดอื่น แต่กลับเผชิญหน้ากับมันและก้าวข้ามได้อย่างเหลือเชื่อ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สักวันก็จะต้องมีสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ เมื่อมนุษย์ที่ข้ามผ่านอุปสรรคที่พบเจอได้ตลอด มาเจอกับทางตันที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรา สิ่งนั้นจะเป็นความน่ากลัวที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถพบได้ Cosmic Horror เป็นแนวของสื่อที่มีความแตกต่างจากสื่อสยองขวัญอื่นๆที่เห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งผู้ที่ริเริ่มแนว Cosmic Horror เนี่ยก็คือ เอช พี Lovecraft นั่นเอง เป็นแนวความกลัวที่เล่นกับความไม่รู้ และสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ผมจะขอเล่าเรื่องที่เป็นที่นิยมมากที่สุดของคุณ เอช พี Lovecraft นั่นก็คือ Call of Cthulhu หรือเสียงเพรียงเรียกจากคทูลู เรื่องนี้จะติดตามหนังสือบันทึกของฟรานซิส เทอร์สตัน ชาวเมืองบอสตันที่สืบสวนเกี่ยวกับตัวตนบรรพกาลที่มีชื่อว่าคทูลู เรื่องเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เทอร์สตันได้เห็นงานปั้นดินเหนียวในรูปร่างของคทูลูที่เป็นของบรรพบุรุษรุ่นปู่ของเขา ที่มีชื่อว่าศาสตราจารย์เอนเจล ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รูปสลักนี้มาจากนักแกะสลักที่ชื่อเฮนรี่วิลค็อกซ์ ซึ่งเขาได้สร้างผลงานนี้ขึ้นมาในตอนที่เขามีสภาพกึ่งหลับกึ่งตื่น นอกจากนี้เขาก็ยังฝันถึงภาพเมืองที่แปลกประหลาด ศาสตราจารย์แองเจลเนี่ยได้พบอีกว่าชาวเมืองหลายคนก็ได้เห็นภาพฝันร้ายอย่างที่ช่างแกะสลักได้เห็นเช่นกัน จากการแกะรอยตามภาพสลักอันนี้ทำให้พบความเชื่อมโยงถึงลัทธิหนึ่งที่บูชาคตูลู เป็นลัทธิที่สังเวยชีวิตให้กับพระเจ้าของพวกเขา และเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ในวันที่ดวงดาวเรียงตัวกันอย่างเหมาะสม คตูลูก็จะมาเยือน หลังจากนั้นเทอร์สตันก็ได้ข้อมูลที่น่ากลัวที่สุด เขาได้พบเอกสารที่เล่าเรื่องราวของนักเดินเรือที่มีชื่อว่ากุสตาฟ โจแฮนสัน ในบันทึกเนี่ยได้เล่าว่าหลังจากที่เรือของโจแฮนสันได้เข้าปะทะกับเรือโจรสลัดในท้องทะเล แม้จะต่อสู้ชนะกับโจรสลัด แต่พวกเขาก็ต้องสละเรือและใช้เรือโจรสลัดเนี่ยเพื่อเดินทางต่อแทน และภายในเรือของพวกเขาก็ได้พบกับรูปสลักของคตูลูทำเอาพวกเขาเนี่ยขวัญเสียกันเป็นอย่างมากเลยครับ เมื่อเดินเรือกันไปสักพัก พวกเขาก็ได้เจอกับเกาะแห่งหนึ่ง ที่มีรูปร่างประหลาดชื่อว่ารารายา แม้จะกลัวแต่ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขา กลับทำให้พวกเขาเดินหน้าสำรวจต่อ บนเกาะนี้พวกเขาได้เจอกับประตูบานใหญ่ เมื่อเปิดเข้าไป คตูลูก็ได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหล ลูกเรือสองคนเสียชีวิตจากความกลัวทันทีณตรงนั้น เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยได้เหวี่ยงแขนกวาดลูกเรือเสียชีวิตไปอีกสามคน มีคนหนึ่งที่ถูกปัดกระเด็นไปโดนผนัง และถูกดูดเข้าไปภายในผนังนั้น ลูกเรือที่รอดชีวิตออกมามีเพียงแค่สองคนเท่านั้น โจแฮนสันได้ขับเรือเข้าไปชนที่ตัวของคตูลูทำให้มันเสียหลักและสามารถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นไม่นาน ลูกเรืออีกคนหนึ่งก็เสียชีวิต เนื่องจากเสียสติจากเหตุการณ์ที่ได้พบเจอ และเกาะรารายาก็จมลงไปในทะเลพร้อมกับฝันร้ายของมนุษยชาติ หลังจากที่เตอร์สตันได้รับรู้เรื่องของโจแฮนสันที่เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ และคาดการณ์ว่าศาสตราจารย์เอนเจล ก็ถูกลัทธิคตูลูลอบสังหาร ด้วยความรู้ที่เขามีในตอนนี้ เขาเองก็กลัวที่จะเป็นเหยื่อรายต่อไปของลัทธิ จะสังเกตได้ว่าเรื่องแนวนี้เนี่ยจะเล่นกับสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงหรือเข้าใจได้ ความกลัวที่สามารถทำให้คุณเสียชีวิตได้เพียงแค่พบเจอมัน ผมมองว่ามันไม่เป็นเพียงความน่ากลัวของคตูลู หรือหน้าตาที่สยดสยองของมันที่ทำให้ลูกเรือเสียชีวิต แต่มันเป็นการได้รับรู้ข้อมูลที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ ความอันตรายที่แท้จริงของคตูลู หรือสิ่งมีชีวิตที่ Cosmic Horror นำเสนอให้กับเรา ไม่ใช่ขนาดตัว หรือว่าลัทธิที่บูชาพวกมัน แต่เป็นการสื่อให้เห็นความเปราะบางของมนุษย์ ที่ไม่สามารถรับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้นั่นเอง จุดประสงค์หลักที่ทำให้ผมอยากทำวิดีโอนี้ออกมานะครับ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงความกลัวของตัวเองมากขึ้น หลักการพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ได้แค่กับชนิดของความกลัวสามอย่าง ที่ผมนำเสนอในวิดีโอนี้เท่านั้น แต่มันสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยลองกลับไปคิดถึงความกลัวของตัวเอง เข้าใจว่าความกลัวนี้มีที่มาจากอะไร และหวังว่าจะทำให้เพื่อนๆ ได้เห็นหน้าตาของความกลัวเหล่านี้ และความกลัวของตัวเองมากขึ้นครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะกลัวอะไร เล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย เพราะไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ความกลัวเป็นความรู้สึกเดียวที่ไม่มีมนุษย์คนไหน สามารถจะปฏิเสธมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันมาจนจบนะครับ ตอนนี้ก็วิกฤต thesis ของผมเนี่ยก็พ้นผ่านไปสักทีเนาะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนที่ให้กันมาอย่างล้นหลามใน YouTube แล้วก็ Discord เลยครับ วิดีโอนี้เนี่ยอาจจะแปลกใหม่สำหรับช่องผม แล้วก็ด้วยความที่เพิ่งจบ thesis มาหมาดๆเนี่ยอาจจะพูดเบลอๆไปบ้าง หรือว่ามีข้อมูลบางอย่างที่ผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ plan ของช่องเนี่ยหลังจากนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ ก็คือหลังจากนี้นะครับผมจะกลับมาอัปโหลดวิดีโอทุกวันศุกร์หกโมงเย็นเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็จะมี live stream ที่ตอนนี้เนี่ยครับเตรียมไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเป็น stream เล่นเกมเนี่ยก็จะไป stream ที่ช่องเกม ถ้าเป็น stream พูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ horror เนี่ยครับก็จะมาอยู่ในช่องนี้นั่นเอง ใครที่ชอบแบบไหนนะครับก็สามารถไปกดติดตามช่องนั้นๆไว้ได้เลย แล้วใครที่อยากติดตามข่าวสารแบบรวดเร็วเนี่ยอย่าลืมแวะมาที่ Discord ของช่องนะครับ หลังจากนี้ผมอาจจะเน้นการประกาศข่าวสารเล็กๆน้อยๆเนี่ยใน Discord มากกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่รกหน้า YouTube ของเพื่อนๆกัน ถ้าสนใจเนี่ยก็กดเข้ามาที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ตอนนี้คอนเทนต์สมาชิกของเดือนพฤษภาเนี่ยปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครที่สนใจอยากอ่าน All Tomorrow ในเวอร์ชั่นของผมนะครับ ก็กดสมัครสมาชิกเข้าไปอ่าน แล้วก็มาโหวตคอนเทนต์ของเดือนต่อไปได้เลยนะ ก่อนจะจากกันไปใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไป นอกจากนี้ก็อย่าลืม Like Share Comment เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยที่ต้องนั่งเพ้อพรรณนาถึงความกลัวรูปแบบต่างๆนะ หรือจะคอมเมนต์ติชมแนะนำมาพูดคุยมุมมองความน่ากลัวของเพื่อนๆกันได้เต็มที่เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ เอาวิดีโอเป็ดน่ารักเนี่ยไปดูให้สบายใจกันก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับ